จบปีนึงกันนะครับเป็นรถที่ว่ามีกับสกปรกมากเลยนะครับน่าสมการประกวดเลยครับเดี๋ยวในคลิปนะครับจะสกปรกมากแค่ไหนนะครับและจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
เปิดตึงเห็นงูหลอกกลับติดอยู่เลยนะครับที่ใต้กระบะนะครับผมกันนี้เป็นรถกระบะอีซูซูเซประตูดีแม็กนะครับผมกันซิงกันน้ำกันเลยครับกันนี้ป้ามาสปาในราคาสี่พันห้านะครับผมลังกานี่ดำนะครับโบนี่เป็นฟุ้นเป็นเลยนะครับโบนี่เป็นโบผ้านะครับเดี๋ยวแม่จะโลกผ้านะครับมาถึงกระจังกระโทษโบกันโกนะครับเพื่อจะเอาโบไป detail นะครับผมลังกาได้กระโทษออกมาเป็นนี้เลยเพื่อที่จะเอาไปล้างโดยวัวเจือจะได้กลับนี่โอนะครับปลุ่มเลยยกไอแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาไป detail นะครับผมนี่หลังจากโปยกเร็ดนะครับไปในจะประมาณนี้เลยนะครับนี่โบของแม่โลกออกแบบนี้เลยนะครับผมนะออกไปซักกันเลยนะครับหลังจากนั้นก็ฉีดด้วยหัวเจือจะไล่กราบนี่โอนะครับไอ้กราบมันสกปรกมันขึ้นมาครับเดี๋ยวบางแม่นก็ใช้แรงดันน้ำฉีดนะครับและนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดแบบง่ายๆสไตล์ เอ็ม ดี นะครับผมนะเคยชอบแบบนี้ก็สามารถพารถก้าวมาได้เลยครับผมร่างกายเช่นเดียวกันครับผมนะใจแรงดันน้ำใจน้ำฉีดหมดเลยนะครับไม่มีการทู่เลยนะครับผมนะคือว่าคงไว้สภาพเดิมนะครับนะแต่ว่าร่างกายจะก้าวขึ้นนะครับผมนะอย่างนี้ได้จัดนี่ปาโบเรโปโลกเทศกะจีน้ำกันปันนี้เลยนะครับผมนะเอาเล่งว่าไอ้จักเล่งว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับนะไอ้จบสไตล์การล้างรถบางแม่นแบบนี้ก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยเป็นเพื่อนเลยครับผมนะชิ้นส่วนเลยที่เป็นชิ้นเล็กๆบางแม่น detail ไว้แบบนี้เลยครับผมกินเลยครับผมทีละชิ้นกันเลยล้างกันล้างนอกล้างในกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนต้นกลางนะครับผมนะคนต้นกลางคนต้นในนะครับผมชีดน้ำล้างน้ำชีดน้ำล้างน้ำกันปันนี้เลยครับผมนะรับรองสะอาดแน่นอนครับผมมาที่นี่ครับผมนะบางแม่น detail ทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับผมนี่เก็บรายละเอียดในแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนเราทอดมา detail หมดเลยครับไปต่อกับช่วงลาลานะครับผมช่วงลากันนี่ก็ถือว่าสกปรกนักใจได้เลยผมเพื่อนๆจำกลับแดงๆนี่ไว้ดีนะครับผมนะเครื่องแดงโตแดงนะครับเดี๋ยวบางแม่จะมาลีโนเวกไม่ไอ้หมดเลยนะครับผมเอาไว้ก้าวสะอาดเอาไว้เจ้าของรถจำรถตัวเองไม่ได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวบางแม่นก็จะจ่ายเป็นตัวหัวเจือจะไล่กราบนะครับผมนี่โอนในการทำความสะอาดก็ฉีดลงไปเลยนะครับหลังจากนั้นจ่ายเครื่องเร่งดันน้ำนะครับฉีดแบบนี้เลยนะครับผมนะจะเห็นได้จัดเลยว่ากราบโซ่กระปรกนี่รุดปลิวไปเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็เรือเป็นรูเป็นรางแล้วนะครับผมนะเรือเป็นความสะอาดแล้วนะครับโลได้ก็ฉีดนายหมดนะครับโลนี่ล่างนอกล่างในกันเลยครับผมนะแย่งทุกรูกันโลกับตรงนี้เป็นรูแย่งอาจารย์นะครับก็ฉีดกันแบบนี้เลยนะครับผมเบื่อๆมาเลขเครื่องครับผมตีแดงๆเดียวนะครับนี่โดนหัวเจือจะไล่กราบก้องบางแม่นก้าวไปเปื่อนๆเลยครับผมนะก้องอิ่มดีเปื่อนๆเลยครับผมนะก้าวเปื่อนๆไม่ได้มาครับผมเปลี่ยนไปเลยนะครับก็อยากล่างช่วงล่างของเครื่องแบบนี้ป้ามาเอ็มดีได้เลยครับผมดีบางแม่นนะครับผมนี่ก็จะได้ช่วงล่างเก้าเก้าโลโลแบบนี้รับไปจ่ายกันเลยนะครับโตนี่เก้านะครับปั๊มเบรกนี่เปื่อนๆเลยปั๊มเบรกเก้าวิ่งเลยนะครับผมแล้วนี่ก็คือสไตล์การล้างรถของ เอ็ม ดี นะครับผมนี่หลังจากที่ว่าเพื่อนๆป้ารถมาบางแม่นก็จะทำให้แบบนี้เลยมาถึงกันใส่โลใส่เลยนะครับไปโตกันไปในลาวนะครับไปในตอนที่ว่าเราจะประกอบเราก็ต้องมาเช็ดกันก่อนนะครับด้วยหัวเจือสไลด์กราบนะครับนี่ก็เช็ดกันแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้ได้จัดเป็นแบบนี้ไหมครับกราบเลยเล็กๆน้อยๆผมเห็นเคลียร์หมดเลยครับทุกซอกทุกมุมทุกจุดกับผมนะ detail ไปที่ละจุดแบบนี้เลยกับพวกมาเลยก้นต้นกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นตรอกประตูนะครับผม ตรงนี้ที่ว่ายังรู้จังก็แย่งไงหมดนะครับผมนะแล้วเคลียร์หมดเลยครับตรงนี้ที่ว่าเป็นกาบรกกระปกหลังจากนั้นก็มาประกอบกับโดยพรมที่เก้าลังกาที่เก้าตราดเปลี่ยนเปลี่ยนความแตกต่างไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับผมนะพรมเก้าตราดได้เลยเลยครับผมนี่ก็คือป้าเรียกว่าโลกันเลยนะครับผมกันนี้ก็มาตราปาในราคาสี่พันห้าร้อยบาทได้ต่างวงเครื่องช่วงล่างประปาไปในเปลี่ยนเปลี่ยนคิดว่ามันเป็นมั่งครับก็ที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาสปาแบบนี้กับบังแมนนะครับโบเล่เพื่อนๆกับผมนะเหมือนได้โบไม่กันเลยนะครับไปโตกันโรงเครื่องนะครับซกบล็อกแบบนี้เดี๋ยวเจอกับบังแมนกับผมนะอยู่แน่นอนนะครับฉีดไปโกนกับพวกเจือจะไล่กราบนี่โอนะครับหลังจากนั้นก็ฉีดน้ำทำความสะอาดดีเทลทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับผมนี่จังก็เมื่อเดิมกับผมนะกัดกันทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลยนะครับนี่กับก้าวอย่างเฮ็ดได้จัดพอว่าเซ็ตแล้วก็จะก้าวออกมาเป็นนี้เลยครับผมนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับสนใจอยากจะมาสปารถแบบนี้กับบังแมนก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับหรือว่าติดต่อบังแมนก้าวมาได้เลยเช็ดส่วนตัวมาได้เลยถามกันมาได้เลยเพื่อนๆเลยครับผมนะกลับหน้าบนกระจกเลยบังแมนเคลียร์หมดเลยนะครับนี่พอยกกระบะเพื่อนๆเลยนี่คือกราบซกกระปกนะครับที่อยู่ด้านในนะครับบังแมนเคลียร์หมดกับป้าตรงนี้ที่ว่าเป็นดินคือเคลียร์หมดเลยเลยครับผมนี่ก็ฉีดด้วยโฟมสไลด์กราบโฟมเกือบซีไปในตัวครับตัวนี้พอฉีดเสร็จก็คือจะข้าวเงาแบบนี้เลยเพราะว่ามันเงาพร้อมเกือบซีไปในตัวนะครับตามก็ประตูเลยครับผมจัดให้หมดเลยนะครับกันนี้ก็คัดขี้ใกล้ไปกันนะครับพอรถมันออกสีเรื่องๆใช่ไหมบังแมนก็จัดให้เป็นสีขาวเลยนะครับผมด้วยโฟมสไลด์กราบนะครับหลังจากนั้นก็มากัดกราบน้ำบนกระจกนะครับเพื่อนๆเลยครับผมนี่กัดกับนี่เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเห็นคลิปนี้นะครับสนใจอยากมาสปารถแบบนี้กับบังแมนนะครับผมนะก็เอามาได้เลยผมที เอ็ม ดีคลินิกสาขาเจนะครับผมนะแล้วก็ตบตาด้วยโฟมสไลด์กราบโฟมเกือบซี่ไปในตัวครับตัวนี้หลังจากที่ว่าฉีดไปแล้วนะครับก็จะมีการโต้กันกัดนะครับหลังจากนั้นก็จะเกิงเรื่องด้านหน้านะครับผมฉีดหมดเลยเป็นไปเลยครับผมสวยไหมครับผมแล้วก็ตบท้ายด้วยเวกนะครับตัวนี้เป็นเวกอย่างดำเป็นเกรดพรีเมียมนะครับของเบนเอ็มดีกันนะครับก็จบสไตล์การล้างรถแบบนี้สปารถแบบนี้ปนกันตะนิ่มกัดซี่นะครับผมนาป้าข้าวมาร์กเมนได้เลยผมทีเอ็มดีคลินิกสาขาเจนะครับผมนาจองคิวข้าวมาได้เลยผมสปาแบบนี้ใช้เวลาสองถึงสามวันนะครับผมนาปนตะนิ่มวันเดียวรับรถได้เลยเป็นไปเลยสุดยอดมากกันนี้จบโลโลกันไปเลยนะครับก็อยากได้รถโลโลสะอาดสะอาดแบบนี้ลบไปจ้านะครับป้าข้าวมาร์กเมนได้เลยผมทีเอ็มดีคลินิกสาขาเจนะครับหรือว่าอีก้าวมาเล่งานกันก่อนก็ได้นะครับเป็นไปเลยไปเลยผมลังกาข้าวนะครับเลยโลเลยนะครับผมควักไปกันกับผมเอ็มดีคลินิกสาขาเจยินดีบริการนะครับผม